โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมนะทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบุรุษปริศนา ไม่ใช่ วันนี้อยู่กับผม เอ็ม จี พี ที เอช นะครับผมก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมมีเงินพอที่จะสร้างแคลนของตัวเองแล้วนะครับ ก็คือ ห้าพัน โกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะออกจากแคลน top สามนะครับผมคือผมจะย้ายไปทำแคลนของตัวเองนะครับผมนะก็แค่ผมกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ไปครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับทุกคนผมออกจากแคลน top สามที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างแคลนกันนะครับผม มาครับ ชื่อนะครับผมนะก็ ชื่อแคลนเป็นแป๊บนึงนะครับผมนะก็แคลนชื่ออะไรดีอะทุกคนเออเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมยังไม่สร้างนะครับผมนะก็แบบเดี๋ยวผมผมมาถามคนดูดีกว่านะครับว่าคนดูนะครับอยากได้ชื่อแคลนเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเอ่อเปลี่ยนให้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยว่าจะมาสร้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างนะเพราะยังไม่รู้ชื่อนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผมนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ